เมื่อนักเลงบ้านๆต้องไปเก็บค่าคุ้มครองที่สนามกอล์ฟและเขาก็ได้ลองตีกอล์ฟดูเล่นๆเป็นครั้งแรกในชีวิต แต่ปรากฏว่าฝีมือของเขากลับดีเยี่ยม จนไปเข้าตาแคดดี้รุ่นเก่า เขาจึงตัดสินใจชวนนักเลงลงแข่งขันกอล์ฟระดับชาติ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Freaky Ali ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อาลี ชายหนุ่มในสลัม ความยากจนทำให้เขายอมมาเป็นลูกจ้าง ที่ร้านขายชุดชั้นในและกางเกงใน ซึ่งเขาก็ไม่เขินอายเลยที่จะร้องเรียกลูกค้าเข้าร้าน แต่ในวันหนึ่งเขาก็ตกงานแบบที่ไม่ทันได้ตั้งตัว เนื่องจากเขาดันปากเสีย ไปล้อเลียนหุ่นอวบอ้วนน่ารักของเด็กคนหนึ่ง และเด็กคนนั้นก็ดันเป็นลูกชายสุดรักของเจ้านายอาลีหลังจากที่ถูกไล่ออก อาลีก็หมดสิ้นหนทางทำกิน แต่เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว เขาเลยหันมาเป็นนักเลงตามคำชวนของมักซูดเพื่อนสนิทของเขา ซึ่งอาลีก็จะหาเงินจากการทำงานให้ใบ มาเฟียสุดโหด แต่อยู่ในโหมดติ๊งต้อง โดยแก๊งนี้หาเงินจากการเก็บค่าคุ้มครอง ซึ่งงานที่มักซูดชวนให้อาลีมาทำก็คือ การไปเก็บเงินค่าคุ้มครองคนรวยๆในพื้นที่ แต่ด้วยความที่อาลีเป็นนักเลงมือใหม่จึงไม่มีความน่ากลัวน่าเกรงขาม แม้แต่หญิงแก่ตัวคนเดียว ยังกล้าขัดขืนที่จะจ่ายเงินให้ แถมยังไล่ยิงไล่ฟันอาลีกับมักซูดจนเกือบเอาตัวไม่รอด ถึงแม้อาลีจะเป็นคนไม่เอาไหนในหลายๆด้าน แต่สำหรับเด็กๆในสลัม เขาเป็นคนที่น่ายกย่องนับถือ เนื่องจากอาลีมีพรสวรรค์ในการตีคริกเก็ต นอกจากเขาจะตีทำคะแนนได้แล้ว อาลียังเก่งพอที่จะเลือกได้ด้วยว่าจะให้ตีลูกไปทางไหน ซึ่งเขาก็ตีได้อย่างแม่นยำราวกับจับวางหลังจากที่อาลีได้เงินค่าจ้างจากการเป็นนักเลง เขาก็รีบเอาเงินไปให้แม่ทันที ซึ่งแม่ก็ยังไม่รู้ว่าอาลีลาออกจากงานมาเป็นนักเลง และที่ผ่านๆมา แม่ก็มักจะเตือนให้ลูกอยู่ห่างๆนักเลงอย่างมักซูดไว้ ไม่งั้นจะเดือดร้อน ในเรื่องของความรัก อาลียังคงโสดไร้คู่ครอง แต่เมื่อไม่นานมานี้แม่ก็เพิ่งหาสาวมาให้ ซึ่งพวกเขาก็ตกลงมั่นกันในเร็วๆนี้ แต่เมื่อถึงวันมั่น ญาติฝ่ายหญิงก็ได้ยกเลิกการมั่นกลางงาน เนื่องจากพวกเขามารู้ทีหลังว่าอาลีเคยทำงานเป็นคนขายกางเกงใน ซึ่งพวกเขาก็รับไม่ได้ ผู้เป็นแม่เลยเข้าไปปกป้องลูก แล้วก็ไล่ฝ่ายหญิงกลับไป โดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ส่วนทางด้านอาลีก็เสียใจมากๆ ที่ทำให้แม่ต้องร้องไห้ มักซูดเลยบอกว่าต่อจากนี้เราจะต้องรวยให้ได้ เพราะเมื่อเรารวย ต่อให้เราจะขายอะไร ผู้คนก็จะยอมรับนับถือเรา วันต่อมา อาลีและมักซูดได้ไปรอเก็บค่าคุ้มครองกับเศรษฐีคนหนึ่ง แต่เนื่องจากเขาไม่เกรงกลัวนักเลงกระจอกอย่างอาลี เขาเลยลีลาไม่ยอมจ่าย แถมยังเอาแต่ตีกอล์ฟโดยไม่สนใจอะไร ซึ่งฝีมือของเขาก็ค่อนข้างแย่จนถึงแย่มาก ทางด้านอาลีเขาก็ได้แต่รอ แล้วก็มองเศรษฐีด้วยความงุนงงว่ากำลังเล่นอะไรอยู่หลังจากที่รอมานานจนรากงอก อาลีก็เริ่มจะทนไม่ไหว ตะโกนบอกให้เขาเลิกเล่น เพราะต่อให้จะตีไปอีกนานแค่ไหนก็ไม่มีทางลงหลุม ทางด้านเศรษฐีเลยท้าให้อาลีมาลองเล่น จะได้รู้ว่ากีฬานี้มันไม่ใช่ง่ายๆ จากนั้นอาลีก็ลองตีกอล์ฟเป็นครั้งแรกในชีวิต ปรากฏว่าเขาตีขึ้นกรีนไปได้แบบง่ายๆ แต่เศรษฐีก็ยังคิดว่ามันแค่บังเอิญ เขาเลยลองให้อาลีตีอีกหลายครั้ง แต่อาลีก็ยังตีขึ้นกรีนได้ทั้งหมด เศรษฐีเลยให้เขามาลองพัตต์ลงหลุม ซึ่งอาลีก็พัตต์ลงทุกลูก จนทำให้เศรษฐีทึ่งมากๆ กับการที่นักเลงบ้านๆมีฝีมือระดับโปรกอล์ฟมืออาชีพได้ ส่วนทางด้านอาลีที่ไม่รู้จักกีฬานี้มาก่อน เขาเลยไม่รู้ว่าความจริงแล้วมันยากง่ายแค่ไหน และไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นมันเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์มากๆ หลังจากนั้นเศรษฐีก็ยอมจ่ายเงินค่าคุ้มครอง แต่ในระหว่างที่อาลีกำลังกลับ เขาก็เดินไปเจอกิจเชน แคดดี้วัยเก๋า ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของเขา อาลีเลยเป็นกังวลว่ากิจเชนจะเอาเรื่องที่เขาเป็นนักเลงไปบอกแม่ ในเย็นวันนั้น อาลีก็กลับไปเห็นว่ากิจเชนกำลังคุยอยู่กับแม่ เขาเลยรีบเข้าไปขัดขวาง แต่กิจเชนก็ได้บอกแม่ไปแล้ว ว่าอาลีตีกอล์ฟเก่งมากๆ ส่วนเรื่องที่อาลีเป็นนักเลง เขายังไม่ได้บอก เพราะเขาอยากให้อาลีกลับตัวกลับใจให้ได้ แต่อาลีก็ให้เหตุผลว่าที่เขาต้องทำแบบนั้นก็เพราะต้องการเงิน กิจเชนเลยชวนให้อาลีเลิกเป็นนักเลง แล้วหันมาเอาดีกับการแข่งกอล์ฟ เนื่องจากมันเป็นกีฬาที่มีเงินรางวัลสูงมากๆ แถมนักกอล์ฟยังเป็นที่นับหน้าถือตาอีกต่างหากเช้าวันต่อมา มักซูดก็จะมาพาอาลีไปเก็บค่าคุ้มครองเหมือนอย่างเคย แต่อาลีก็ปฏิเสธ เนื่องจากเขาจะไปเรียนกอล์ฟ โดยให้เหตุผลว่าต้องทำตามที่กิจเชนบอก ไม่อย่างนั้นเขาจะไปฟ้องแม่เรื่องที่อาลีเป็นนักเลง หลังจากนั้นอาลีก็มาซ้อมกอล์ฟโดยมีกิจเชนช่วยสอน แต่เขาดันตีไม่ได้ดีเหมือนวันก่อน ซึ่งกิจเชนก็รู้ดีว่ามันเกิดจากการที่อาลีคิดว่าการมาที่นี่เป็นการถูกบังคับให้ทำ กิจเชนเลยพูดเตือนสติให้เขาคิดตัดสินใจดูใหม่ แล้วเลือกเส้นทางที่ถูกหลังจากนั้นอาลีก็ลองตีดูอีกครั้ง โดยในครั้งนี้เขาตีด้วยความมุ่งมั่นที่จะเก่งขึ้นสำหรับการเป็นนักกอล์ฟมืออาชีพ ซึ่งเมื่อเขามีใจให้ เขาก็สามารถทำออกมาได้ดี สามารถดึงพรสวรรค์ออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ และการหวดลูกอันสุดยอดของเขาก็ไปเข้าตาเมคา ผู้จัดการส่วนตัวของวิกรัม แชมป์กอล์ฟคนล่าสุด ซึ่งเขาก็ไม่ค่อยพอใจที่คนของตัวเองไปชมคนอื่น แถมคนอื่นที่ว่านี้ก็เป็นนักเลงจนๆ และพออาลีเข้ามาทักทาย วิกรัมก็ทำตัวเสียมารยาทและไม่ให้เกียรติเขาเลย อีกทั้งยังบอกว่ากอล์ฟเป็นกีฬาของคนรวย คนจนๆอย่างแกต้องขายไต ถึงจะมีไม้กอล์ฟเป็นของตัวเอง ทางด้านอาลีถึงแม้จะรู้ว่าวิกรัมเป็นถึงแชมป์ แต่เขาก็ไม่ได้เกรงกลัว ในเมื่อทำตัวแย่ๆใส่เขา เขาก็เถียงคืนไปอย่างเจ็บแสบ แถมยังแวะไปจีบเมคาด้วยอีกต่างหากหลังจากนั้นอาลีก็ซ้อมอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ จนในที่สุดก็ใกล้ถึงวันลงสมัครแข่งขัน แต่ก็ติดปัญหาตรงที่มันต้องใช้เงินค่าสมัครที่สูงมากๆ สูงถึงขั้นที่สามารถขอสาวแต่งงานได้ สามสี่ คน แถมยังเหลือส่งลูกเรียนจนจบได้อีกต่างหาก ซึ่งคนจนๆอย่างอาลีก็คงไม่มีเงินเยอะขนาดนั้น อาลีเลยโมโหมากๆที่อุตส่าห์ตั้งใจฝึกซ้อม สุดท้ายแล้วมันก็เปล่าประโยชน์ แต่ทันใดนั้นมักซูดก็บอกว่าไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะหาเงินค่าสมัครมาให้เอง หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามก็เดินทางไปยังสถานที่จัดแข่ง ซึ่งในการแข่งรอบแรกก็จะคัดเอานักกอล์ฟแค่ หกสิบ คน ที่จะผ่านเข้ารอบไปแข่งอินเดียโปรทัวร์ ซึ่งวิกรัมในฐานะแชมป์ก็จะรอแข่งในรอบสุดท้ายสำหรับการแข่งในรอบแรก อาลีสามารถทำผลงานได้ดี เนื่องจากเขามีความมั่นใจเต็มที่ แถมยังมีสาวมาคอยให้กำลังใจ จนในที่สุดเขาก็สามารถเข้ารอบมาได้สำเร็จ ซึ่งก็มีการมอบรางวัลให้คนที่ผ่านเข้ารอบ โดยคนที่มาเป็นแขกสุดพิเศษก็คือวิกรัม ซึ่งเขาก็แสดงความยินดีและให้กำลังใจนักกอล์ฟทุกคน แต่พอมาถึงคิวมอบรางวัลให้อาลี วิกรัมก็ยังคงทำตัวแย่ๆใส่อาลีเหมือนเดิม ทางด้านอาลีก็สวนคืนไปอย่างไม่ไว้หน้า วิกรัมเลยจงใจทำให้อาลีอับอาย โดยการประกาศให้ทุกคนแสดงความยินดีกับอาลี นักกอล์ฟหน้าใหม่ ที่ก่อนหน้านี้เคยขายกางเกงในมาก่อนทันใดนั้นเมคาก็ได้เข้ามาปกป้องอาลี โดยการถามวิกรัมว่าพรสวรรค์มันเกี่ยวกันยังไงกับความรวยจน วิกรัมเลยไล่เธอออกต่อหน้าทุกคน แล้วก็ข่มอาลีไปว่าเขาจะทำให้อาลีแพ้จนไม่กล้าเล่นกีฬาอะไรอีกเลย แต่ทางด้านอาลีก็ไม่ได้กลัว แถมเขายังข่มวิกรัมกลับไปอย่างเจ็บแสบหลังจากที่มีเรื่องกับแชมป์กอล์ฟ อาลีก็เริ่มมีชื่อเสียงในฐานะนักกอล์ฟหน้าใหม่ จนหนังสือพิมพ์เอาไปลงข่าว ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน แม่ของอาลีก็ได้เห็นหน้าลูกชายตัวเองในหนังสือพิมพ์ ซึ่งเธอก็เสียใจมากๆ ที่ลูกชายตัวเองถูกประกาศจับมีค่าหัวเป็นแสนๆ เด็กข้างบ้านเลยบอกว่ามันไม่ใช่ค่าหัว แต่เป็นเงินรางวัลที่อาลีผ่านเข้ารอบการแข่งกอล์ฟ พอแม่ได้รู้แบบนั้นก็ดีใจ แต่เธอก็ไม่รู้จักกอล์ฟ เธอเลยเข้าใจว่ามันคือการแข่งเล่นไพ่อะไรสักอย่าง ตามที่อาลีชอบเล่น เด็กข้างบ้านเลยอธิบายว่ามันคือกีฬาตีลูกให้ลงหลุม ในขณะเดียวกัน การที่สองคู่หูลางานการเป็นนักเลงไปหลายวัน มันก็ทำให้ใบ หัวหน้าของพวกเขาไม่พอใจ แต่คนไม่แฮปปี้มากที่สุดก็คือลูกพี่ใหญ่ และถ้าเขารู้ว่าลูกน้องไปตีกอล์ฟ เขาคงได้ลงมือฆ่าใครสักคนแน่ๆ หลังจากที่ชนะการแข่งครั้งแรกในชีวิต อาลีก็กลายมาเป็นนักกอล์ฟมืออาชีพอย่างเต็มตัว ซึ่งเขาในตอนนี้ก็เริ่มเป็นที่รู้จัก จึงมีคนมาขอถ่ายรูปจนเขาทำตัวไม่ถูก และการแข่งในรายการอื่นๆหลังจากนั้น อาลีก็ยังคงฟอร์มร้อนแรง ทำผลงานได้เป็นอย่างดี และสามารถคว้าแชมป์มาได้หลายรายการ ในขณะเดียวกันนั้น เขาก็ได้นำเงินที่ได้จากการแข่งกอล์ฟไปทำให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น ซึ่งเมคาก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในความสุขของอาลีด้วย เมื่อตอนที่อาลีชนะ เธอก็ร่วมยินดี และในตอนที่แพ้ เธอก็ยังอยู่เคียงข้างและให้กำลังใจเสมอ ส่วนทางด้านคนรอบตัวอาลี ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือครอบครัว ก็คอยสนับสนุนช่วยเหลืออยู่เสมอซึ่งมักซูดก็ได้เข้ามาเรียนรู้การเป็นแคดดี้ วันไหนที่กิจเชนปวดหลังจนทำหน้าที่ไม่ไหว มักซูดก็จะเข้ามาช่วยทำแทนให้ แต่ในขณะเดียวกันนั้น ตลอดการแข่งของอาลีที่ผ่านๆมา ใบก็มักจะมาดูการแข่งด้วยแทบทุกรายการ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขามาเชียร์หรือเขามาทำอะไรกันแน่ เพราะหลังจากนั้นไม่นาน ลูกพี่ใหญ่ก็ได้โทรมาสั่งการเรื่องสำคัญให้เขาทำในวันหนึ่ง ใบได้เรียกมักซูดมาคุยเป็นการส่วนตัว เพื่อบอกว่าการที่อาลีชนะการแข่งแทบทุกรายการ มันทำให้ใครบางคนไม่พอใจ อีกทั้งยังมีใครบางคนอยากชนะพนันจากการที่อาลีไม่ชนะ ด้วยเหตุนี้ใบจึงจะจ้างให้มักซูดช่วยทำให้อาลีแพ้ด้วยเงินจำนวนมหาศาล ในที่สุดก็มาถึงการแข่งขันกอล์ฟในรายการอินเดียโปรทัวร์ซึ่งเป็นรายการแรกที่อาลีและวิกรัมจะได้แข่งกัน ทางด้านวิกรัมก็ยังคงมั่นใจว่าเขาจะครองตำแหน่งแชมป์ได้เหมือนทุกปีที่ผ่านมา แต่ก็แน่นอนว่าในตอนนี้คนที่มาแรงที่สุดก็คืออาลี นักข่าวจึงให้ความสนใจไปที่พวกเขาทั้งสอง ซึ่งอาลีก็ได้ให้สัมภาษณ์เพื่อเล่นเกมจิตวิทยากับวิกรัม ในเมื่อวิกรัมมั่นใจมากว่าตัวเองจะชนะ อาลีเลยบอกว่าแชมป์อย่างเขาคงชนะได้ง่ายๆ และเขาคงไม่ยอมแพ้ เพราะถ้าเขาเกิดแพ้ขึ้นมา มันคงเป็นเรื่องอับอายขายขี้หน้ามากๆ และเขาคงไม่สามารถเป็นนักกอล์ฟต่อไปได้อีก ซึ่งการที่อาลีพูดแบบนั้น มันก็สร้างแรงกดดันมหาศาลให้วิกรัม จนทำให้เขาถึงกับหัวเสียมากๆ แต่ถึงอย่างนั้นแชมป์ก็ยังไม่สิ้นลายง่ายๆ เขาสามารถทำผลงานได้ดีตามมาตรฐาน แต่อาลีเองก็เก่งไม่แพ้กัน แถมเขายังมีกำลังใจจากคนรอบข้าง คะแนนของพวกเขาจึงยังคงสูสีกินกันไม่ลง ในคืนหนึ่ง มักซูดได้พากิจเชนมาเที่ยวตามประสาหนุ่มโสด ซึ่งในตอนแรกกิจเชนก็ปฏิเสธ แต่มักซูดก็ทั้งเชียร์ทั้งยุ จนในที่สุดเขาก็ยอมเที่ยว ซึ่งหลังจากนั้นมักซูดก็ติดสินบนตำรวจ เพื่อให้ไปจับกิจเชนเข้าคุก ทำให้ในวันต่อมา อาลีจำต้องให้มักซูดมาเป็นแคดดี้แทน ซึ่งเขาก็ใช้โอกาสนี้เลือกไม้ที่ไม่เหมาะกับการตี อาลีจึงทำผลงานได้ไม่ดีอย่างต่อเนื่อง ส่วนวิกรัมก็ใช้โอกาสนี้ทำคะแนนทิ้งห่างออกไปแต่ในขณะเดียวกัน เมคาก็เริ่มรับรู้ได้ถึงความผิดปกติ แถมเธอยังเห็นมักซูดและไบส่งซิกให้กันอย่างน่าสงสัย ทำให้หลังจากนั้นไม่นาน ความจริงก็ถูกเปิดเผย ซึ่งมักซูดก็ให้เหตุผลว่าเขาต้องการเงิน และเขาก็คิดว่าเขาคือคนสำคัญที่จะยื่นมือเข้ามาช่วย จนอาลีได้เป็นแชมป์ ได้เป็นนักกอล์ฟมืออาชีพ ดังนั้นตัวเขาเองควรได้อะไรตอบแทนมากกว่านี้จากนั้นแม่ก็จูงมือมักซูดไปดูเด็กๆในสลัม เพื่อให้เห็นว่าพวกเขาในตอนนี้กำลังมีความฝันกำลังมีความหวังในชีวิต ซึ่งสิ่งที่ทำให้เกิดเรื่องดีๆแบบนี้ ก็คือความสำเร็จของอาลี การคว้าแชมป์ของอาลี ดังนั้นสิ่งที่ทุกคนต้องการจริงๆ จึงไม่ใช่เงินทองมหาศาลที่มักซูดยอมแลกมันมาด้วยความซื่อสัตย์และความเป็นเพื่อน หลังจากที่มักซูดได้ฟังสิ่งที่แม่ของอาลีพูด เขาก็เริ่มคิดได้ และในขณะเดียวกันนั้น กิจเชนก็ถูกปล่อยตัวจากคุก ในวันถัดมาเขาจึงกลับมาเป็นแคดดี้ให้ได้ ซึ่งอาลีก็กลับมาทำผลงานได้ดี และสามารถทำคะแนนตีตื้นวิกรัมได้สำเร็จ ซึ่งหลังจากนั้นวิกรัมก็เข้ามาชื่นชมในสปิริตนักกีฬาของอาลี แล้วก็ชวนไปดื่มเพื่อลืมความบาดหมางในอดีต และเพื่อเริ่มต้นความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ซึ่งทางด้านอาลีก็ยอมเปิดใจรับวิกรัมเป็นเพื่อน ส่วนเรื่องที่ต่อจากนี้ใครจะได้เป็นแชมป์ อาลีก็บอกว่ามันจะไม่กระทบต่อความเป็นเพื่อนของเรา เพราะชัยชนะอยู่ในมือของใครของมัน ทางด้านวิกรัมก็บอกว่าเขาเห็นด้วย จากนั้นเขาก็จับมืออาลี แล้วก็ทุบจนบาดเจ็บสาหัส และหลังจากที่หมอตรวจ หมอก็บอกว่าเขาไม่สามารถลงแข่งในวันพรุ่งนี้ได้ แต่ผู้เป็นแม่ก็เชื่อมั่นในตัวลูกชาย ว่าเขาต้องเล่นได้แน่นอน เช้าวันต่อมาอาลีในสภาพที่มือเจ็บยังคงมาแข่งด้วยความมุ่งมั่นแถมยังมีครอบครัวและชาวบ้านตามมาให้กำลังใจจำนวนมากส่วนมักซูดถึงแม้เขาจะรู้ว่าลูกพี่ใหญ่ลงพนันให้อาลีแพ้ด้วยเงินก้อนโตแต่มักซูดก็เลือกที่จะอยู่เคียงข้างเพื่อนโดยไม่สนใจความปลอดภัยหรือผลประโยชน์ของตัวเองทางด้านกิจเชนเมื่อได้เห็นแบบนั้นเขาจึงไว้ใจให้มักซูดทำหน้าที่เป็นแคดดี้ในวันนี้ซึ่งมักซูดก็เลือกไม้ที่ดีและเหมาะสมให้ส่วนทางด้านอาลีเขาก็ได้รับกำลังใจอันยิ่งใหญ่จากแม่เขาจึงสามารถเอาชนะอาการบาดเจ็บและทำผลงานได้เป็นอย่างดีจนได้ใจชาวบ้านและผู้ชมไปเต็มๆหลังจากนั้นไม่นานลูกพี่ใหญ่ก็เข้ามาดูการแข่งเพื่อมาแช่งให้อาลีแพ้เพราะความพ่ายแพ้ของอาลีคือเงินหลายสิบล้านที่จะได้รับแต่ทันใดนั้นแม่ของอาลีก็เข้าไปปะทะคารมกับลูกพี่ใหญ่อย่างดุเดือดจนในที่สุดลูกพี่ใหญ่ก็ยอมแพ้ไปตัดฉากกลับไปที่อาลีในที่สุดก็มาถึงหลุมสุดท้ายเป็นหลุมที่มีต้นไม้ใหญ่ขวางกั้นเอาไว้ซึ่งตามปกติแล้วก็ต้องตีอ้อมต้นไม้แต่ถ้าอาลีทำแบบนั้นก็จะไม่มีทางชนะวิกรัมได้อาลีเลยคิดที่จะตีให้ข้ามต้นไม้ด้วยเทคนิคการตีแบบคริกเก็ตและด้วยการตีสุดแปลกนี้มันก็ทำให้ลูกลอยข้ามต้นไม้ไปได้สำเร็จแถมยังกลิ้งลงหลุมเป็นโฮลอินวันไปเลยในขณะที่พวกของอาลีกำลังฉลองแชมป์อย่างมีความสุขวิกรัมก็เจ็บใจมากๆที่พลาดแชมป์แต่ก็เหมือนว่าในใจลึกๆเขาก็เริ่มยอมรับนับถือในความเก่งและความบ้าของอาลีส่วนทางด้านลูกพี่ใหญ่ก็ได้เข้ามาร่วมยินดีกับอาลีเพราะความจริงแล้วหลังจากที่ทะเลาะกันกับแม่ของอาลีความเชื่อมั่นของแม่ในตัวลูกชายมันก็ทำให้ลูกพี่ใหญ่ซาบซึ้งและศรัทธาเขาจึงได้เปลี่ยนใจหันมาพนันข้างชัยชนะของอาลี เราคงรู้กันดีอยู่แล้วว่าการมีพรสวรรค์คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นคือความมุ่งมั่นตั้งใจความพยายามอุตสาหะส่วนบุคคลรอบข้างก็มีผลต่อความสำเร็จอยู่ไม่น้อยเพราะหากเราได้รับการให้โอกาสได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือโดยเฉพาะได้รับกำลังใจจากคนที่รักซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้และมันก็ไม่ใช่ความสำเร็จของเราคนเดียวมันจะเป็นความสำเร็จของทุกคนที่อยู่เคียงข้างเราสุดท้ายนี้แอดอยากถามทุกคนว่าหากคุณมีพรสวรรค์อันยอดเยี่ยมคุณจะกล้าเสี่ยงเพื่อพรสวรรค์นั้นเหมือนกับอาลีหรือไม่ถ้าชอบกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกดซับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ